สวัสดีครับ วันนี้ปูมจะมาสอนเพื่อนขุดเหรียญ SIGT นะครับ โดยใช้โปรแกรม Awesome Miner ในการ manage rig ของเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ สมัครสมาชิกเว็บไซต์ Cryptopia นะครับ เพื่อสมัคร Wallet Address นะครับ Cryptopia ก็เหมือนเว็บไซต์ บี เอ็กซ์ in Thai นะครับ ที่สามารถเทรดเหรียญของเราขายซื้อขายเหรียญได้ว่างั้นนะครับ เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ balance นะครับ เอาเมาส์ไปโดนที่ชื่อ username เพื่อนๆแล้วคลิกที่ balance นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะ balance ให้เพื่อนๆ search นะครับ พิมพ์เข้าไป SIGT นะครับ แล้วเพื่อนๆคลิกเมาส์ไปที่นี้นะครับ deposit SIGT นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ จะเป็น wallet address ของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีกระเป๋าตังของเหรียญ SIGT แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกนะครับ เว็บไซต์ mining enthusiast dot net นะครับ อันนี้เป็น pool ที่เพื่อนๆจะมาขุดกันนะครับ วิดีโอนี้จะมาสอนขุดกัน เมื่อสมัครสมาชิกเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ edit account นะครับ edit account ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆ copy wallet address ของเพื่อนๆนะครับ จากเว็บไซต์ Cryptopia นะฮะ มาใส่ตรงนี้นะครับ payment address นะฮะ เพื่อเวลาที่เขาจ่ายตังค์นะครับ จ่ายเหรียญที่เพื่อนๆขุดได้ก็จะได้ส่งไปที่ address ของเพื่อนๆนะครับ automatic payout threshold นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ไป หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือแล้วแต่นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดมันครบเท่านี้ปุ๊บ มันก็จะส่งเหรียญไปให้เพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็ส่งฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หนึ่ง ก็ส่งฟรีแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยใส่ digit pin ตัวเองนะครับ แล้วก็อัปเดต account นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกไปที่ my worker นะครับ my worker คลิกปุ๊บนะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ อ่า rig ตั้งชื่อ rig ของเพื่อนๆแล้วนะครับ คราวนี้จะได้จำได้ว่า rig ไหนขุดได้เท่าไหร่นะครับ ของผมผมก็จะใส่ไว้ เก้าแปดศูนย์ password xxx แล้วก็กด add new worker นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาทางนี้นะฮะ username ของเราตามด้วยชื่อ worker แล้วก็ password นะครับ อันนี้สำคัญเดี๋ยวเราจะมาใช้กันนะครับ ต่อไปนะฮะ เมื่อสมัครสมาชิก Mining Enthusiast เรียบร้อยแล้วนะครับ add worker เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมขุดอีกตัวหนึ่งก็คือ CCminer สองจุดสอง นะครับ โปรแกรมตัวนี้ผมได้มาจากกลุ่ม Bitcoin Club Thailand นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว mod ห้า นะครับ คือตัวที่ mod ความเร็วเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้น่าจะแรงสุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมหาเจอนะครับ ก็จากนั้นเพื่อนๆ เปิดไปที่โปรแกรม Awesome Miner นะครับ จากนั้นคลิกที่ New Miner นะครับ เราจะเซตตั้งค่า Awesome Miner ให้ขุด SIGT แล้วกันนะครับ ด้วยกัน จากนั้นกดคลิก next นะครับ เลือก Manage Miner นะครับ ใส่ชื่อนะครับ เก้าแปดศูนย์ SIGT Coin อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตั้งนะฮะว่าจะเอาอะไรก็ได้นะครับ Miner Host นะครับ เลือกเป็น local นะครับ ตัวโปรแกรม Awesome Miner กับไอตัวโปรแกรมขุดเนี่ยต้องอยู่ในเครื่อง rig ที่เพื่อนๆกำลังจะขุดนะครับ จากนั้นนะฮะคลิก next นะครับ Algorithm นะครับ เลือกเป็น unspecified multi algorithm นะครับเนี่ยคลิกปุ๊บเลือกเลยนะฮะ ซอฟต์แวร์นะครับ ให้เลือกเป็น CCminer นะครับ สองจุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ NVIDIA วิดีโอนี้เราจะสอนเฉพาะการ์ดจอที่เป็น NVIDIA นะครับ ค่ายเขียวนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ specify existing installation path นะครับ specify existing installation path คลิกเรียบร้อยแล้วเลือก browse นะครับ คลิก browse ปุ๊บก็กดไปที่โฟลเดอร์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไว้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรม CCminer ไว้ที่ไหนก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ ccminer dot exe นะครับ ตัวที่ไม่มีคำว่า หกสิบสี่ นะครับ กด Open นะครับ ต่อมานะครับ pool นะครับ ให้เลือก new นะครับ new pool นะฮะ new new pool นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใส่รายละเอียดนะครับ สักครู่นะฮะ เปิดขึ้นมาก่อน โอเค description นะครับ ก็คือชื่อให้เราจำได้ SIGT mining enthusiast pool อ้าวอ่ะ server ยู อาร์ แอล นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ตามนี้นะฮะ stratum t บวก ที ซี พี นะครับ ดูใน description ก็ได้นะครับ copy ด้วยกัน coin นะครับ เลือกข้างบนนะครับ ด้านบน ด้านบนมันจะมีอยู่นะครับ เขียนว่า uh, unspecified skunk hash นะครับ skunk skunk hash นะครับ skunk skunk hash ผมไม่รู้ว่า pronounce ยังไง อันนี้นะครับ unspecified เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นกด next นะครับ กด finish นะครับ เรียบร้อยกดไปที่ miner นะครับ miner แท็บตรงนี้นะครับ ปึ้ง แล้วก็ไปดูข้างล่างสุดนะครับ โอเค ตัว miner ที่เราเพิ่งสร้างใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ เลือก properties นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกไปที่ command line นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เอา copy command line ที่เราจะต้องมาใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องแก้นะครับ คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขีด u นะครับ ขีด u แล้วก็ตามด้วย Kanawut เก้าแปดศูนย์ เห็นไหมครับ ขีด u เนี่ยย่อมาจาก username นะครับ Kanawut เนี่ยคือ username ผมนะครับ full stop เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ คือ worker name ผมที่เพิ่งใส่ไปเมื่อครู่นี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเปลี่ยนคือเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นของเพื่อนเพื่อนเองนะฮะ Kanawut เป็นอะไรนะครับ username ของเพื่อนใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ worker name ของเพื่อนใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ขีด p ก็คือย่อมาจาก password นะครับ xxx นี่คือ password ผมนะครับ เพื่อนๆตั้งว่าอะไรก็ใส่ของเพื่อนไปนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ถือเป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มัน auto auto run ทุกๆวันนะครับ ทุกๆครั้งที่คอมพิวเตอร์ restart นะครับ คลิกขวา property นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้เห็นไหมฮะ มีคำว่า auto start miner นะครับ เช็คตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งนะครับที่เพื่อนๆ restart คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมเครื่องขุดเนี่ย โปรแกรมขุด CCminer เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาขุดให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วกด start ก็สามารถขุดได้เลยนะครับ ผมเมื่อกี้นี้ผมอัดวิดีโอไปหลายรอบแล้วนะครับ อัดแล้วเวลากด start ปุ๊บโปรแกรมมันค้าง ทำให้โปรแกรม Record วิดีโอค้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอยังไม่กดนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องอื่นๆที่ผมขุดอยู่นะครับ ตอนนี้ย้ายมาขุด SIGT หมดแล้วนะครับ เพราะว่าได้ราคาดีกว่านะครับ สำหรับวิดีโอนี้จบแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ